นี่นะครับเรากำลังนั่งโฟวิวไดนะครับ ผ่านข้ามแม่น้ำสารวินใช่ไหม พอแม่น้ำตาพี
คาซี
<laughs> ถ้า ไม่ใช่โฟวิวผ่านไม่ได้นะครับ แต่ว่าทางที่พักเนี้ยบริการ รับส่ง โดยโฟวิวเลยนะครับ อย่างมานะ
เดี๋ยวล้มเลยนะ อุ้ยเหี้ย ไหนวะ วันทัน
มีหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับ <laughs>
มันมีเพียงเรื่องตรงนี้ครับ
นี่บริเวณลานกางเต็นท์นะฮะ ใครมาเร็วก็ได้จองบริเวณก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ Fatter and Thinner Base Camp นะครับ อยู่ขึ้นมาเหนือลำธารนะฮะ
Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter what the weather, we're together.
นี่ครับน้ำใสไหลเย็นมากเลยครับเช้าเช้า มาล้างหน้าอาบน้ำแปรงฟันในลำธารกันได้เลยนะครับ แต่ตรงริมฝั่งก็ระวังนิดนึงจะมีพวกรังมด มันเป็นทรายมันมีรังมดนะอย่าไปวางของอย่าไปเหยียบมันนะครับ อาจจะโดนกัดได้
Let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. Climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together. In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever. No matter any weather, we're together.
3
อุ้ยนี่สุดท้ายว่ะ สุดยอดว่ะ
ดูต้องถ่ายดูกางเกงด้วย
มีลายเป็ดกับมิกกี้เมาส์อีกนะ
ลายกูน่ารัก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เฮ้ยวันนี้ตอนเย็น โอเคเว้ย เดี๋ยวเปลี่ยนลาย
อันนี้เนื้อกริว เนื้อ
ฮะ ไม่ เอาก็คือเอาใส่อีก
ฮะ
โอเค
อันนี้อะไรที่อยู่ข้างล่างนะ
ทำมา
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะฮะ
ทำมาไม่มีคน
มาที่เหนือฟ้าเบสแคมป์นะตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำอาหารโดยแม่ครัวหัวเห็ดแล้วก็แม่ครัวหัวป่านะครับ สองคนนะ แม่ครัวเห็ดกับแม่ครัวป่าทำกับข้าวมาน่ากินมากครับแล้วก็ตอนนี้ถึงเป็นเวลามื้ออาหารกลางคืนของพวกเราแล้ว นะฮะ
เค็มทุกอย่างเลยว่ะ
มึงเอาน้ำมาดูดิ
น้ำเปล่ามีเยอะอยู่
นี่มีอะไรมั่งโอ้มีเยอะแล้ว
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อร่อยอร่อยอย่างนั้นเลยโอเคครับ
เนื้อย่าง หอย
<laughs> ทีมงานล่าท้าผีนะครับ
ไม่ใช่พี่นี้
<laughs> ไม่ใช่ เราจะมาทำภารกิจล้างจานเพื่อ
ที่มืด
<laughs> ในที่มืดนะครับ <laughs> อันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกหรือเปล่าล้างจานในที่มืด ด้านหน้านะครับเป็นหุบเขาข้างหลังเราเป็นริมธารนะครับ
มันไหมมันอีกไหม
แต่ว่ามีน้ำ คอยบริการ พร้อมอ่างล้างจานนะครับ ไม่ต้องไปอ่างในไม่ต้องไปล้างในลำธารนะครับมีที่ล้างให้ทำความสะอาดภาชนะได้เรียบร้อยเลยครับ
นี่เดี๋ยว ไปแอนอีกทีก็ได้
แต่อาจจะต้องพกไฟ มาเองนะครับ <laughs> เพราะพกไฟโหลกบครับ ก็คือโหลกบก็ภาษาใต้แปลว่าส่องกบนะครับ อยู่ในบรรยากาศที่มืดสนิท
เอาเลยเรา
ท่ามกลาง
เรามาหากบ
ลำธารนะครับ
เอาน้องไม่เล่นน้ำเหรอ
บรรยากาศ มืดมากนะครับท่ามกลาง แสงไฟและแสงดาว เสียงลำธารเสียงกบ ร้องนะครับ อยู่กลางน้ำนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เดี๋ยว กลางวันค่อยมาดูอีกทีนะครับ ดูเย็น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 
No matter what the weather, we're together.
Go go go.